นี่ค่ะโซ่
วินาทีที่ยืนเป็นสองคนสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
คิดไว้ว่าเป็นเรา
เออ หวังมั้งไหม
คิดครับ
หวังไหมหวังไหม
<laughs> ล้อเล่น
หวังไหมหวังไหมสองคนสุดท้ายแล้วอะ
ก็มีมันต้องมีหวังทุกคนแหละครับ แต่ว่า
ชอบเสียง
<laughs>
ตอบเร็ว
ครับก็หวังครับ แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เสียใจครับ
อืม
ดีใจมากครับที่ ได้มาถึงจุดนี้ได้ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะครับ ว่า จะเป็นนักล่าฝันที่ได้ตำแหน่งที่2ครับ
เหมือนเราเคยมายืนปากเหวไหมคะโซ่
เคยครับ
เป็นยังไงบ้างคิดไหมว่า เราจะไม่ได้อยู่แต่วิวไหมเราจะได้ออก
ปิวแล้วแหละ
คิดครับเพราะว่าความสามารถเรามีน้อยครับ
เหมือนวีคนั้น คอมเมนต์ก็ไม่ได้เลือกเราที่จะช่วยเราด้วยเป็นไงบ้าง
ก็มีอารมณ์น้อยใจนิดหน่อยครับ แต่ว่าพอได้กลับ ที่มีเน็ตกับไบร์ทกลับไปด้วยก็ดีใจครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทครับ
ในบ้านเราสนิทกับใครมากที่สุดคะโซ่
ถามว่าสนิทกับใครก็สนิท3คนครับ ไบร์ท เนส พี่ไอซ์ครับ
พูดถึงแต่ละคนเลยค่ะสามคนนี้
ความประทับใจแต่ละคนนี้เป็นยังไง
สามคนนี้
ก็ ไบร์ทก็เป็นเพื่อนที่มีน้ำใจมากครับ แล้วก็
ค่อยๆค่อยๆไปดิ
อาจจะแบบ เบอร์นะครับไบร์ทตื่นนอนชอบไปแอบหลับในห้องน้ำครับ
อืม
น้องเนสนะคะ
น้องเนทก็ น่ารักดีครับ เป็นเพื่อนที่คอยดูแลเพื่อนครับ
อืม
พี่ไอซ์
พี่ไอซ์ก็เป็นพี่ที่น่ารักครับ จะดูแลน้องไว้อย่างดีเลยครับ
อืม
นอกบ้านมีกระแสจับเราหลายคู่เหลือเกินโซ่เนสโซ่ไอซ์รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับที่เขาเชียร์เราเป็นคู่ไง แต่เราก็ แต่เขาจะคิดยังไงอ่ะก็เป็นเรื่องที่เขาคิดครับ แต่ว่าตัวผมไม่ได้คิดก็
อืมความคุ้มค่าในการที่เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้าง
นะครับ
ความคุ้มค่าในการที่เราเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้
คุ้มค่าเหรอครับได้เปลี่ยนนิสัยครับ
อืม
แบบจากนิสัยที่แย่ๆที่เข้าไปหาคนอื่นไม่ดีครับ ก็ได้แก้ไขเป็น เข้าไปหาคนอื่นดีๆครับ
ทุกครั้งที่โดนทั้ง
เหมือนเราจะโดน
ครูว่าบ้างอาจโดนกระแสจากข้างนอกบ้านว่าบ้างอะไรเงี้ยตัวเราเองมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ตอนแรกก็มองเป็นเรื่องที่ เครียดนะครับ แบบเจอมาแบบ เรายืนไม่ไหวครับ แต่ว่าหลังๆก็คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ
อืมตอนที่โดนว่าหนักๆเราเองเรานอย ตอนที่เราโดนว่าหนักๆหนักๆเลยอะนอยแตกขนาดไหนอะ
ว่าหนักๆน้อย มีไหมคะ
ก็มีครับ มีแบบ ครูเขาเตือนหลายรอบแล้วแล้วเราก็แบบจำไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ตอนนี้เราก็ได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วก็ดีใจมากเลยครับ
เราได้ฝึกแล้วก็พัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้าง
ด้านร้องครับ ร้องแล้ว ก็ acting ที่ไม่เคยเรียนก็ได้เรียน
อืม
เรื่อง dance ก็เรื่องจังหวะจะดีขึ้นครับ
อืมนอกจากนี้ชีวิตในวงการเรามองไว้ยังไง
ก็มองว่าออกไปก็ต้องเรียนเพิ่มเติมเยอะๆครับ แล้วก็ รักคนดูเยอะๆรักคนที่เชียร์เราเยอะๆครับ
อืมในฐานะที่ตอนนี้ก็เป็นคนดังแล้วการวางตัวของเรามันต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอะไรบ้าง
ถ่ายรูปนะ
การวางตัวของผมผมก็ ไม่ก็เป็นตัวผมอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ปรับตัวแล้วครับ
อืม
ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมากครับ
ระหว่างร้องเพลงกับเล่นละครเนี่ยเราชอบอะไรมากกว่ากัน
ถามว่าชอบก็ชอบทั้งสองอย่างเลยครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าเรื่องร้องเรายังไม่ค่อยดีครับ
ถ้ามีโอกาสได้เล่นละครอย่างเงี้ยเราอยากเล่นบท
บทไหนก็ได้ครับ ผมมองว่ามันเป็นการท้าทายครับ
อืมคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะกับบทอะไร
บทแบบไหนก็น่าจะคล้ายๆบทกวนๆนะครับ กวนประสาทหน่อยๆครับ
โซ่คะถามถึงหน่อยว่าเรามีหวานใจอะไรยังคะโซ่
ไม่มีครับ
ยังโสด
ยังโสด confirm
โสดครับ
สเปคสาวๆล่ะอะถ้าโสดขนาดนี้
เออสเปค
อ๋อ
สาว
มีรอยสักกินผักและผลไม้ครับ
อะไรนะ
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 มีรอยสักกินผักและผลไม้ครับ
กินมีรอยสักเจอยังคะเจอ
เจอยังคะเจอ
ยัง
ยังยังไม่อยากมีแฟนครับ
เจอยัง
อยากทำงานก่อน
อืมโอเคให้ฝากถึงแฟนคลับที่เชียร์เราที่คอยติดตามเรามาตลอดอะ
ก็ <laughs> ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาเชียร์ผมทุกวีคโหวตให้ผม แล้วก็อยู่ข้างๆผม ผมดีใจมากที่ จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งได้มาถึงจุดนี้ได้ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนไม่ใช่ คนอื่นไม่ใช่แฟนคลับ แต่เป็นครอบครัวของผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาว จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปเพียงฉันและเธอ